เร่งหน่อยนะให้กูบุกบุกไปเลยครัวให้ดูสั่งใครดีนะครับหน้าทีสองคนออมสั่้สองคนเลยแล้วกันนะคุณหน้าเข้าสุดต๊สุดสุนะกันไปน